ไฟลุกกลางโซเชียล ครูเต้ยสวนกลับแรง ปมข่าวทำร้ายขนม โลกโซเชียลแทบระเบิดเป็นไฟ เมื่อชื่อของครูเต้ย อภิวัฒน์นักร้องลูกทุ่ง ขวัญใจแฟนเพลง ถูกโยงเข้ากับกระแสข่าวร้อนแรง เกี่ยวกับการทำร้ายอดีตภรรยาอย่างขนม ศศิกานต์ เรื่องราวเริ่มต้นจากโพสต์ที่ดูเหมือนจะเป็นการบอกเล่าความเจ็บปวด พร้อมภาพรอยแผลบนแขน และข้อความชวนให้คนตีความไปในทางลบ ยิ่งไปกว่านั้น วันเวลาที่โพสต์ดันตรงกับวันเกิดลูกชายพอดีทำให้กระแสตีกลับแรงเกินควบคุมในชั่วข้ามคืนค่ะ ทันทีที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยการคาดเดาและแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว เพจดังและสื่อหลายเจ้านำภาพไปลงพร้อมพาดหัวชวนสะเทือนใจ เช่น นักร้องลูกทุ่งดังทำร้ายอดีตเมีย ทำให้ชื่อของครูเต้ยถูกลากเข้ามาเป็นตัวละครหลักโดยไม่ทันตั้งตัว ความกดดันจึงถาโถมเข้ามาอย่างหนักในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แฟนคลับบางส่วนถึงกับช็อก เพราะครูเต้ยเป็นศิลปินที่มีภาพลักษณ์สุภาพ และแทบไม่มีข่าวฉาวแรงๆมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเรื่องราวเริ่มลุลามเกินกว่าจะปล่อยผ่าน ครูเต้ยจึงตัดสินใจสวนกลับทันที เขาโพสต์ข้อความโต้แบบไม่อ้อมค้อม ยืนยันหนักแน่นว่าบ่ได้มีเรื่องกับแม่ของลูก พร้อมทั้งตำหนิสื่อที่นำเสนอข่าวโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน แม้จะมีถ้อยคำที่รุนแรงอย่าง ห่าขัวเอ๋ย แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความโกรธที่สั่งสมจากการถูกกล่าวหาจนเสียหายค่ะ ครูเต้ยยังประกาศชัดว่าพร้อมจะดำเนินคดีกับทุกคนที่ปล่อยข่าวลือที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาตกต่ำค่ะ ในอีกด้านหนึ่ง ขนม ศศิกานต์ก็ออกมาชี้แจงในภายหลังว่า เธอไม่ได้กล่าวหาว่าครูเต้ยทำร้ายตนเองตรงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเข้าไปห้ามเหตุการณ์แล้วได้รับบาดเจ็บจากลูกหลง ซึ่งคำอธิบายนี้ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่ เพราะโพสต์แรกที่เธอเขียนกลับทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่า เป็นการบอกเล่าว่าถูกทำร้ายโดยตรง ประเด็นนี้เองที่ยิ่งทำให้กระแสดราม่าร้อนแรงขึ้นไปอีก กระแสความเห็นของประชาชนก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งชัดเจนค่ะ ฝั่งหนึ่งมองว่าครูเต้ยตกเป็นเหยื่อของข่าวลือที่เกินจริง และถูกโจมตีเพียงเพราะอารมณ์ของอีกฝ่ายถูกแชร์ออกมาโดยไม่อธิบายชัดเจนตั้งแต่ต้น แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับไม่เชื่อในคำชี้แจง และตั้งคำถามว่าหากไม่มีปัญหาจริง เหตุใดถึงมีการโพสต์ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในวันสำคัญเช่นนี้ ซึ่งไม่ว่ามองจากมุมไหน ก็สะท้อนว่าความสัมพันธ์ที่แตกร้าวยังคงสร้างแรงกระเพื่อมมาจนถึงปัจจุบัน ทนายของครูเต้ยก็เข้ามาเสริมทัพ ย้ำชัดเจนว่า หากมีใครกล้าปล่อยคลิปหรือข้อมูลอันเป็นเท็จ ควรนำออกมาเปิดเผยทันที หากไม่มีหลักฐานใดๆ ก็ถือเป็นการใส่ร้ายที่ไม่สามารถยอมความได้ และเตรียมฟ้องทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือเพจข่าว จุดนี้ทำให้แฟนเพลงจำนวนหนึ่ง แสดงออกถึงการให้กำลังใจครูเต้ย เพราะเชื่อว่าศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบ คงไม่ทำร้ายผู้หญิงจริง ๆ เมื่อพิจารณาลึกลงไป เรื่องนี้ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความขัดแย้งของคนสองคน แต่ยังเผยให้เห็นถึงปัญหาของการใช้โซเชียลมีเดีย ในยุคปัจจุบันที่โพสต์เพียงไม่กี่บรรทัด อาจเป็นเชื้อเพลิงมหาศาลในการทำลายชื่อเสียงใครบางคนได้ ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องยืนยันว่า คนดังในสังคมไทยยังคงถูกจับตาทุกฝีก้าว และเมื่อมีเรื่องส่วนตัวหลุดออกมา ย่อมถูกขยายจนเกินขอบเขตที่ควรจะเป็น สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในดราม่าครั้งนี้คือเด็กน้อย ที่เป็นลูกชายของทั้งคู่ เพราะวันเกิดที่ควรเต็มไปด้วยความสุขและคำอวยพร กลับเป็นวันที่มีแต่ดราม่า ข่าวลือ และความขัดแย้งของพ่อแม่ที่ถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ หลายเสียงในสังคมจึงเรียกร้องให้ทั้งครูเต้ยและขนม หันมามองอนาคตของลูกให้มากกว่าเรื่องส่วนตัว และหยุดการปะทะกันผ่านโซเชียล ที่อาจส่งผลเสียในระยะยาว แม้ครูเต้ยจะประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียง และพร้อมใช้กฎหมายจัดการ แต่สิ่งที่ทุกคนยังรอติดตามคือ บทสรุปของเรื่องนี้จะออกมาในทิศทางไหน ขนมจะออกมาเคลียร์ชัดกว่านี้หรือไม่ และหลักฐานที่แท้จริงมีอยู่หรือเปล่า เพราะหากไม่มีข้อพิสูจน์ใด ๆ ดราม่าครั้งนี้ก็จะกลายเป็นเพียงสงครามออนไลน์ ที่ทิ้งบาดแผลลึกทั้งต่อชื่อเสียงของครูเต้ย และต่อความสัมพันธ์ครอบครัวที่เคยมีความสุข สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ว่าจะจบแบบไหน ก็ได้ฝากบทเรียนสำคัญให้ทุกคนเห็นว่า โลกออนไลน์มีพลังทำลายล้างได้มหาศาล และการโพสต์อะไรลงไปโดยไม่คิดให้รอบคอบ อาจเป็นชนวนไฟที่เผาทำลายทั้งความเชื่อใจ ความรัก และชื่อเสียงในพริบตา และในครั้งนี้ ครูเต้ยก็คือผู้ที่ถูกโยนเข้าไปอยู่กลางกองไฟอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ะ